มาดิพวก เออ ไอ้หนุ่ม ไกลๆอีกหนึ่งฮะ ขอหน่อยเพื่อน โอ้โห นี่ครับผม อย่างนิ่งเลย มายืนวัดเลยเพื่อน เอาดิ มาอีกแล้ว <laughs> มีเสียง นี่ไง อ่า ไปเฮ้ย นี่ ไอ้บ้าเอ้ย
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับปืน RPK นะครับผม เป็นปืน แอล เอ็ม จี สุดโหด เป็นปืน meta จากซีซั่นหนึ่งเลยนะครับผม และพออัปเดตขึ้นมาซีซั่นสอง ปืนนี้ก็จะถูก nerf ลงไปนั่นเองนะครับ แต่ผมมองว่าถึงเขาจะ nerf ลงไปยังไงอ่ะ ไอ้ปืนนี้ก็ยังเป็นปืนที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เป็นปืน แอล เอ็ม จี ที่ค่อนข้างจะแรง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือกระสุนเยอะครับผม และเป็นปืนที่ค่อนข้างจะนิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งเพิ่มความนิ่งของปืนให้มันยิ่งนิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยฮะ muzzle ครับผม ผมใส่เป็น Polar Fire ขีด S เนี่ยครับผม แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability แล้วก็ Recoil Smoothness ฮะ ต่อมา Under Barrel ครับผม Under Barrel ใส่เป็น F-Tac Ripper ห้าหก ฮะ แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability แล้วก็ Recoil Stabilization นะฮะ ต่อมา Rear Grip ครับผม ใส่เป็น Demo เอ็กซ์ ทู Grip นี่นะฮะ แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability แล้วก็ Recoil Smoothness นะผม คือเราจะเน้นความเสถียรของปืนเป็นหลักเลยฮะ แล้วก็มาใส่สต็อกครับผม สต็อกใส่เป็น เอฟ ที Tag Elite Stock นี่นะ แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability อีกแล้วครับผม แล้วก็ Aim Walking Steadiness ต่อมาครับผม Optic สุดท้ายผมใส่เป็น Cronen Mini Dot ครับผม แล้วก็จูนไปทางด้าน Far แล้วก็ Aim Down Sight Speed ฮะ อย่างน้อยก็ช่วยให้มันยกเลงไวขึ้นมาสักนิดก็ยังดีครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์ของปืนในสนามประลองปืนกัน สนามลองปืน เออ สนามประลองอะไรวะเนี่ย ผมพูดเลยของผม <laughs> นี่ครับผม รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ผมแต่งออกมาเป็นสีโทนแบบสีทรายๆด้วย ดูเท่ๆหน่อยนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูความนิ่งของมันก่อน ชึบชึบชึบ นี่ครับผม แป๊บเดียวแตก นี่ฮะ ระยะไหนได้หมดครับผม แต่ระยะใกล้นี่จะค่อนข้างเข้าสโคปช้า นี่ครับผม ประมาณนี้ฮะ แม็กเดียว ถ้าเจอตี้สามคน ถ้ายิงแบบเน้นๆ ผมว่าสามารถเก็บได้ยกตี้อยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่า ไปลุยกันเลย มาครับผม ได้เวลาลุยแล้ว ไปลงไหนดีเนี่ย โอ้โห <laughs> ลงกันเป็นฝนเลย เอ่อ ไปตรง ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย ยังมีคนมาลงกับเราอีกนะ มาดิพวก เออ ไอ้หนุ่ม ไกลๆอีกหนึ่งอะ ขอหน่อยเพื่อน โอ้โห นี่ครับผม อย่างนิ่งเลย RPK กระสุนเยอะๆ เน้นๆ ขอหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ในบ้านมีคนเหรอ มีรอยเท้า มีรอยเท้า เอ้า ผมปาแฟดติด อื้อหือ นั่นไง โดน โดน โดนแฟดตัวเองฮะ อ้อมก่อน แล้วผมอ้อม แล้วผมอ้อม มาไหม มันมีเสียงตาม ไม่มาฮะ จึ๊บ จึ๊บ เก็บมาให้หมด เก็บเกราะก่อน โอ้โห เสียงข้างบนเต็มไปหมดเลยครับผม มันมีคนโดดร่มลงมา นี่ไง มา ยืนวัดเลยเพื่อน เอาดิ เออ ปืนเราอย่างนิ่งอะครับผม ปึ๊บ แล้วผมแอบซอกเดิมเลย <laughs> แอบในห้องน้ำ โอ้โห เสียงข้างบนเพียบเลย เราใช้ไอ้เด้อพูดไม่ถูกละ เราใช้ซอกนี้ดีกว่า เป็นที่แอบฮะ มันต้องมีคนมาให้เราฆ่าเรื่อยๆ อันนี้ปืนอะไร R S A B ไม่เอาดีกว่า เอาเฮ้ย ไปไหนเพื่อน มานี่ อุ๊ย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 ใครยิงมาวะเนี่ย กระสุนติดไฟด้วย แอบ แล้วผมก็วิ่งเข้าห้องน้ำเหมือนเดิม <laughs> ห้องน้ำนี่แหละ ที่กำบังชั้นดีฮะ ข้างบนเหรอ เสียงข้างบน ซ้ายมา นู่นนู่นนู่นข้างนอกมาฮะ เข้ามาไหม มา เฮ้ย มุมนี้มันดีจริงฮะ โอ้ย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  กระตุก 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 โอ้โห มุมนี้มีแต่คนมาให้ยิงเรื่อยๆแล้วผม อยู่นิ่งไปก่อน มาอีกแล้ว ไอ้หนุ่ม โอ้โห มาเรื่อยๆ แต่ต้องเปลี่ยน position มั่งแล้ว มีคนมอง จึ๊บ แอบห้องน้ำเหมือนเดิม <laughs> เราขึ้นที่สูงดีกว่าครับผม ไป ขึ้นที่สูงดีกว่า มีไหมข้างบน ข้างบนมีคนไหม ใครบินมาเนี่ย อือหือ ก่อแตกไปแล้ว ก่อแตกไปแล้ว หวัดดีเพื่อน หวัดดีหนุ่ม เอ้ย เอ้ย บนนู้นหนึ่ง บนนู้นหนึ่ง อ้าว เรียบร้อยไปแล้วฮะ เขาเรียบร้อยไปแล้ว เสียงปืนเพียบเลย เสียงมอท่าอีก เราจะเอาไงดีเนี่ย โห ตรงนู้นอีก ดูฝั่งนี้ก่อน ไปทางนู้นแล้วกันฮะ เมื่อกี้เห็นคนเต็มเลย ชึบ เข้าซอก รีโหลดอะไรให้พร้อมก่อนนะผม ไป จึ๊บ เอามุดดิ มุดดิ เออ มีเสียงอยู่ฮะ มีเสียงอยู่ มีเสียง นี่ไง อ่า อย่าซ่ากับ RPK นั่นน้อง ไปครับผมเดี๋ยวเราเล่นแถวบนตึกนี้ดีกว่า แต่ผมไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่ข้างในตึกอะแต่คนเขาอยู่บนหลังคานู่นอะเดี๋ยวเราอ้อมก่อนแล้วกัน นี่เจอช่องครับผม มาส่องแถวหน้าต่างดีกว่า เอ้ย ตรงนั้นมีคน อือหือ อุ้ย ขาดนิดเดียวก่อแตกไปแล้ว นู่นอีก ไกลเกินฮะ เสียงคนอยู่บนหัวเนี่ยเพียบเลย เจอบันไดละ มา เรามานัวกับข้างบนดีกว่าฮะ ชึบ เสียง มีเสียงคน ไหนอะ สวัสดีเพื่อน ข้างใน มาดิ มาไอ้หนุ่ม เอามีดไปกิน โอเค อันนี้ไม่ใช่เหยื่อเรา เราไม่ได้คิวฮะไอ้ตัวนี้ ไปละ ชึบชึบ หายไปไหนหมดเนี่ยคน เฮ้ย มันมีเสียงในตึก มีเสียงในตึกฮะ ข้างในหรือข้างบนเนี่ย ไม่แน่ใจครับผม มีเสียงคนวิ่งอยู่ ไหนอะ บนเหรอ ไปเอ้ย นี่ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แล้วเขาลูกซองด้วยนะ เกือบไปฮะ อี ชึบ เออ เจอ self revive สักที อยู่ไหนกันหมด ใครมอง มีคนโดดลงมาครับผม นี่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  ขอหน่อยเพื่อน ไปไหนแล้ว เข้าอาคารไปแล้ว เข้าบ้านอุ้ย มีคนกันยิงอยู่ใน ยิงกันอยู่ในบ้านนะ ไหน ไอ้หนุ่ม แน่ ขอละกัน ขอละกัน มีคนตามผมมา และไอ้นี่บินมาอีกหนึ่ง ดาวไป ข้างใน สอง ไม่รอด <laughs> เขาอยู่กันเยอะฮะ ชุบได้ไหม ให้เราชุบหน่อยไหมเพื่อน เออ ไปฮะ ไปต่อ เอ้ย ใครยิง มีคนแอบยิงตามข้างหลัง แล้วตรงนั้นมีคนลงมา ตรงนี้ก็มีคนลง ไหนละ อ้อมเหรอ อ้อมซ้ายเหรอ นู่นนู่นนู่นเอ้ย นี่อีก เอ้ย หนุ่ม มาช่วยเพื่อนเบ้า มาช่วยเพื่อนเบ้า เฮ้ย เอาแฟดไป เอ้ย มีคนมอง มองจากตรงไหนไม่รู้ฮะ น่าจะมองจากไกลๆนะ เสียงอะไร เสียงอะไร โดนระเบิดเหรอ ไม่เอาโดรน ไปดีกว่าฮะ ผมไม่ชอบเลยไอ้โดรนที่มันติด ซี โฟร์ ตรงนู้นมีคนบินไกลๆ อุ้ย บนอาคารนู้น บนอาคารนู้น บนอาคาร ไอ้หนุ่ม อือหือ ก่อแตกไปแล้วนะ ข้างล่างอีก อืม ไม่ได้ฮะ แล้วผมบินมาหาเลย แล้วผมบินมาตรงนี้ สองคน ขอหน่อยเพื่อน แล้วผมได้สอง <laughs> ผมมาเป็นมือที่สาม <laughs> ปึ๊บ แอบก่อน เดี๋ยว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 แล้วผมกระตุก ใครบินมา ไอ้หนุ่มเพื่อน ข้างในมาอีก เอามีดไป เอ้ากะจังหวะผิดเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ผมคิดว่าเขาจะโผล่มาเมื่อกี้นะ ผมอุตส่าห์ปามีดดักฮะ ไหน แถวนี้ ข้างบนหรือข้างล่างเมื่อกี้เห็น นู่นไง ไอ้หนุ่ม โอเค ดาวหนึ่ง เพื่อนเขามา เพื่อนเขามา อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมโคตรเซ็งเลย ผมเล่นตอนฝนตกทีไรเน็ตผมเนี่ย อี แล้วผมอ้อม แล้วผมอ้อม ไป โอ้โห มอท่าลง เอ้ย ซ้ายมือมี สวัสดีเพื่อน ดาวแล้ว เราจะได้ไหมเนี่ย ขอซ้ำหน่อย อุ้ย เขามีเพื่อน เขามีเพื่อน ไอ้ตรงนี้ก็มีอีกสองตัว ไปรอดแล้ว <laughs> โอเค น่าจะจบเกมแล้วพอดีฮะ ไม่ทันแล้วเนี่ย เรียบร้อยเลย โอเคผมท่านผู้ชมก็สำหรับปืน RPK ก็ประมาณนี้เลยฮะ ก็ลองเอาไปแต่งตาม เอาไปแต่งเล่นกันดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ